กองทัพตำรวจ USA ใจเย็น ปิดถนนจับผู้ร้าย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันศุกร์นี้เองค่ะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้ต้องหาเป็นชายนั่งอยู่ในรถโคโรล่าสีน้ำเงินคันนี้ รถตำรวจหน่วยสวาทล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ การไล่ล่าครั้งนี้เกิดขึ้นที่ถนนฟรีเวย์เลควิว แคลิฟอร์เนีย ส่วนด้านหลังนี้จะเห็นว่ามีรถตำรวจจอดเรียงรายคอยดูเหตุการณ์ ตำรวจมีอาวุธพร้อมมือ มีสุนัขตำรวจร่วมในกองทัพนี้ด้วย นี่เป็นแค่การเตรียมพร้อมที่จะเข้าปฏิบัติงาน แต่ทุกอย่างก็ต้องรอ การจราจรก็หยุดชะงักอยู่แค่ตรงนี้ ตำรวจกำลังโทรศัพท์เจรจากับผู้ต้องหาในรถคันนี้ เพราะว่าเขามีอาวุธปืน เช้าวันนี้ตำรวจได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่บอกว่ามีชายขู่ทำร้ายเธอที่นั่งรถโคโรล่าคันนี้ ทางตำรวจก็พยายามหารถคันนี้จนเจอประมาณ 8 โมงเช้า ได้หยุดแล้วก็คุยกัน แต่ในที่สุดชายคนนี้ก็เลยขับรถหนี ก็เลยเกิดการไล่ล่ากัน แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ ทางตำรวจก็แจ้งให้โรงเรียนละแวกนี้สองแห่งล็อกดาวน์เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ปิดถนน กองทัพตำรวจได้ใช้เวลาคุยกับผู้ชายคนนี้หลายชั่วโมงเพื่อที่ให้เขาออกมามอบตัว แต่ยังไม่ได้ผลเขายังนั่งถืออาวุธอยู่ในรถ มาดูสภาพบนท้องถนน รถติดเป็นกิโล และมีรถหลายๆคันพยายามที่จะกลับเพื่อออกจากถนนเส้นนี้ กองทัพตำรวจนี้ใจเย็นมาก เพราะว่าเขารอตั้งแต่ 8 โมงเช้า และตอนนี้ประมาณเที่ยง 45 นาที เขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น หน่วยสวาทใช้แบงก์กันยิงไปที่รถเพื่อเป็นการเช็ค ต่อจากนั้นก็ได้ move in เพื่อที่จะเช็คในรถ ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้เขาได้ใช้ปืนปลิดชีวิตเขาเพื่อหนีความผิด ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง